จะมาพูดถึงเรื่องอาชีพกันนะครับ อาจจะไม่ใช่อาชีพในฝันนะครับ แต่ คืออาชีพ ในความจริง นะครับ ทำไม เราถึงต้องเป็นตัวแทนประกันชีวิตครับ คำถามที่หลายๆคนคิดในใจนะครับ เมื่อมีใครสักคนไปชวนคุณมาเป็นตัวแทนประกันชีวิต ไม่แปลกใช่ไหมครับ ที่คุณจะคิด <coughs> ไม่แปลกใช่ไหมครับที่คุณจะคิดอย่างนี้ เพราะว่าอาชีพตัวแทนเนี่ยไม่ได้เป็นอาชีพในฝัน ของใครหลายๆคนเลย แต่เมื่อคุยกันลึกๆนะครับถึงอาชีพ ที่คนเนี่ยส่วนใหญ่อยากจะทำ มันคือลักษณะคือพอคุยลึกๆของอาชีพตัวแทนประกันเนี่ย โดยส่วนใหญ่คนอยากจะทำมัน ในขณะที่งานตัวแทนประกันเนี่ย นะครับ คนไม่อยากทำ <laughs> แต่พอคุยลึกๆในงานประกันแล้วคนอยากทำแต่โดยความเป็นจริงคนไม่อยากทำ งั้นเรามาลองคุยกันคิดกันเล่นๆนะครับว่า ถ้าเราไม่เรียกว่าอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนี่ย แล้วเราลองนึกถึงอาชีพหนึ่งที่มีลักษณะดังนี้ที่เราจะพูดคุยกันเนี่ย ลองช่วยกันวิเคราะห์นะครับ ว่าถ้าไม่เรียกว่า งานประกันชีวิตแล้ว มันจะเรียกว่าอะไรดี ข้อแรกเลยนะครับ งานที่คุณเนี่ยไม่ต้องรีบออกจากบ้านนะครับ นี่งานข้อที่หนึ่งนะครับงานตัวแทน ข้อที่หนึ่งงานที่คุณไม่ต้องรีบออกจากบ้าน เพื่อไปเจอรถติดบนถนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆแต่ก็ต้องถึงแม้รถติดก็ต้องไปถึงที่ทำงาน 8:30 นนะครับ แล้วก็นั่งทำงานอยู่ที่ทำงานถึง 5 โมงเย็น ไปไหนไม่ได้ แต่งานนี้ งานที่เรากำลังพูดถึงงานตัวแทนเนี่ยนะครับ นั่งทำที่ไหนก็ได้ครับ ในร้าน นะในบ้าน ร้านกาแฟฟิตเนสนะครับห้างสรรพสินค้า หรือที่ไหนก็ได้ที่ลูกค้าสะดวกที่จะพูดคุยกับเรา ในข้อแรกนะครับ งานที่คุณไม่ต้องรีบออกจากบ้าน ข้อที่สองครับ งานที่คุณไม่ต้องรอให้ใครมาประเมิน งานที่คุณไม่ต้องรอให้ใครมาประเมินเพื่อ ปรับตำแหน่งหรือเงินเดือนให้คุณปีละครั้ง ซึ่งครั้งหนึ่งเยอะไหมครับ500ไม่เกินพัน แต่งานนี้ คุณอยากจะมีรายได้เท่าไหร่ คุณก็กำหนดเอาเอง ถ้าหัวหน้างานไม่ถูกใจคน หรือเพื่อนร่วมงาน จะมีรายได้เพื่อนร่วมงานเนี่ยใส่ร้ายคุณ นะครับ ก็ไม่มีผลอะไรหัวหน้าก็ไม่มีผลอะไรถึงแม้จะถูกใส่ รายได้ ขึ้นอยู่กับผลงานเท่านั้นครับ คือทำให้ลูกค้ารัก ทำให้ลูกค้าบอกต่อ รายได้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีขีดจำกัด ไม่ต้องรอให้ใครมาประเมิน นี่ในข้อที่2ครับ ในข้อที่3ครับ งานที่คุณไม่ต้องเดินตามกรอบที่องค์กรตั้งไว้ครับ ไม่ต้องเดินตามกรอบที่องค์กรตั้งไว้นะครับ หลายๆองค์กรก็เป็นมาตรฐานตายตัวนะครับที่ทุกคนเนี่ยจะต้องทำตาม ใช้ความคิดเองไม่ได้ จะร่างหนังสือสักฉบับหนึ่งต้องขออนุญาตเจ้านาย แต่งานนี้คุณสามารถออกแบบสไตล์การทำงานให้มันตรงตามคุณตามตัวคุณเช่น บางคนไม่ชอบการไปคุยต่อหน้าลูกค้า อาจจะไม่มั่นใจเพราะขี้อายหรือพูดไม่เก่งพูดไม่ชัด ก็อาจจะใช้วิธีพาลูกค้าเข้างาน Open House บ้างที่บริษัทจัด นะครับบริษัทจัดขึ้นงานหลายๆงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่เชิญลูกค้ามาทานอาหาร นะหรือบางคนไม่ชอบงานขายแต่ชอบชวนคนอื่นเข้ามาทำงานก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะเราบริหารงานให้ทีมมีรายได้นะบริษัทก็จ่ายรายได้เป็นค่าตอบแทนให้เราเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับข้อที่3ครับ ในข้อที่4ครับ งานที่คุณไม่ต้องกังวลว่าหากคุณเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุนะครับ ไม่สามารถทำงานได้ต่อเนื่องหลายสิบวัน และบริษัทอาจจะเลิกจ้าง คุณอาจจะไม่มีรายได้หรือ ถ้าคุณทำงานส่วนตัวแล้วกิจการต้องหยุดชะงัก จนอาจจะเกิดปัญหา แต่งานนี้ ถึงแม้หยุดคุณก็ยังมีรายได้ นะครับ ยังมีรายได้ที่ลูกค้าชำระเบี้ยประกันอยู่เพราะลูกค้าชำระเอง แม้ แต่คุณ แม้ว่าคุณจะไม่สามารถหาลูกค้ารายใหม่ได้ ในช่วงเวลาที่ คุณเกิดปัญหาเกิดขึ้น คุณก็ยังมีรายได้ หรือในกรณีที่คุณเจ็บป่วยคุณหาลูกค้าไม่ได้ รายได้ปีต่ออายุต่างๆ ก็ยังคงมี นี่ในข้อที่4นะครับ ในข้อที่5ครับงานที่คุณเนี่ยไม่ต้องลงทุนหลักแสนหลักล้าน ไม่ต้องลงทุนหลักแสนนะไม่ต้องเช่าหน้าร้าน นะครับไม่มีภาระต่อเนื่องไม่ต้องกลัวขาดทุนไม่ต้องกลัวเจ๊งแต่งานนี้คุณลงทุนแค่เรื่องสอบกับออกบัตรตัวแทน ใช้งบประมาณไม่ถึงพัน ใช้งบประมาณไปไม่ถึง1,000 บาท และก็ลงทุนเวลาในการศึกษาความรู้เพิ่มเติม ตามหลักสูตรของบริษัท นะหลักสูตร ของตัวแทนใหม่ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ฟรีครับ คุณไปเรียนทำขนมคุณก็ต้องเสียเงินคุณไปเรียนตัดผมคุณก็ต้องเสียเงิน คุณไปเรียนออนไลน์คุณก็ต้องเสียเงินแต่หลักสูตรของตัวแทนประกันฟรีหมดเลยนะครับบริษัท ในข้อที่6ครับ งานที่คุณไม่ต้องกังวลว่าจะโดนเลิกจ้าง ไม่ต้องนะไม่ต้องกังวลว่าจะโดนเลิกจ้างโดนไล่ออกตราบใดที่คุณไม่กระทำความผิด จรรยาบรรณอย่างร้ายแรง พอยึดใบอนุญาตเลยถ้าเกิดทำผิดแต่ถ้าไม่ทำผิดนะ คุณยังมีใบอนุญาตงานนี้คุณก็สามารถทำได้ถึงแม้คุณไม่มีผลงานหรือผลงานคุณไม่ต่อเนื่องคุณก็ยังอยู่ในตำแหน่งได้ตลอดหรือบางครั้ง ผลงานคุณอาจจะน้อยหรือไม่มีผลงานเลยบางบริษัทเขาก็ยืดหยุ่นให้คุณแก้ตัวทำผลงานใหม่ ในรอบต่อไป นะครับคือไม่ต้องกลัวว่าถูกเลิกจ้าง ข้อ7ครับข้อที่7งานที่คุณไม่ต้องกังวลว่าระบบเทคโนโลยีจะเข้ามาทดแทนทำให้ต้องตกงาน เพราะงานนี้เนี่ยสามารถออกแบบการทำงานนะครับใช้ทักษะส่วนตัวและทำงานโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยควบคุมคู่กันไปได้เลยนะครับทั้งนี้เพราะอะไรครับก็เพราะว่าบริษัทได้ออกแบบระบบเพื่อ support ให้ตัวแทนทำงานและเพิ่มทักษะ ทั้งสองด้านไปพร้อมๆกัน หลายๆงานเทคโนโลยีเข้ามาทำงานแทนคนเลยนะครับแต่นี่คุณไม่ต้องกลัว นะครับเพราะเทคโนโลยีมาแทนไม่ได้ ข้อที่8ครับ งานที่คุณไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีความสำคัญ นะครับ จนวันหนึ่งคุณอาจจะหายไปเหมือนบางธุรกิจ เช่นอะไรบ้างครับ ธุรกิจสิ่งพิมพ์ที่คนเลิกอ่านหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารแต่คนมาอ่านในมือถือแทน ทั้งนี้เพราะอาชีพตัวแทนประกันชีวิตอยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตโดยตรง ตราบใดที่มนุษย์ยังคงต้องหมุนเวียนในวัฏจักรยังต้องเกิดแก่เจ็บตายธุรกิจประกันชีวิตก็ยังคง ควบคู่กันไปได้ตลอด เนี่ยครับคุณไม่ต้องกังวลเหมือนกับหลายๆธุรกิจที่ถูก disrupt นะครับ งานนี้ โอ้โห อยู่ได้ตลอดเลย ในข้อที่9ครับ งานที่คุณไม่ต้องเก็บเงินเพื่อไปเที่ยว ไม่ต้องลงแชร์ เพื่อที่จะสิ้นเดือนจะได้ไปกินโต๊ะแชร์ไม่ต้องขอลางานเพราะไม่อยากเที่ยววันธรรมดาจะได้ไม่ต้องแย่งกันอาหารกันแย่งอากาศในวันหยุด เพราะงานนี้คุณสามารถที่จะไปเที่ยวฟรีนะอยู่เรื่อยๆทุกๆ3เดือนตามผลงานที่คุณทำได้ จะเที่ยวในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้หมดนะครับหรืออยากจะกินโต๊ะจีนอยากกินบุฟเฟ่โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินนะครับก็มีอยู่นะ ตลอดเป็นโปรแกรมบางทีการท่องเที่ยวบริษัทเลี้ยงจัดประชุมจัดสัมมนาต่างๆในวันธรรมดา คุณไม่ต้องที่จะเบียดเสียด ท่องเที่ยวในวันหยุดเพราะคุณสามารถบริหารเวลาจัดการได้นะครับในข้อสุดท้ายครับ นะข้อที่10งานที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องแข่งขันกันมากเพื่อ ขึ้นตำแหน่ง เพราะงานนี้เนี่ยตำแหน่งต่างๆมีไม่จำกัดทุกคนสามารถทำผลงานได้ถึงเกณฑ์ที่บริษัทกำหนดก็สามารถจะขึ้นตำแหน่งที่คุณต้องการได้ทุกคน นี่แหละครับคือนะครับอาชีพ ที่อาจจะไม่ใช่อาชีพในฝัน แต่มันคืออาชีพในความจริง ฟังแล้วเป็นไงครับ รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ใช่สำหรับทุกคนใช่ไหมครับ วันนี้ สำนักงาน AO Innovation Group ที่ภูเก็ตนะครับเรารับ ตัวแทนนะครับทั้ง ที่เป็น FA นะ Financial Advisor นะครับ และเราสอนทั้งออฟไลน์และออนไลน์คุณอยู่ที่ไหนคุณก็เรียนได้ นะครับ เรียนได้มีขั้นตอนของการ สมัครพูดคุยกันแล้วก็หลังจากที่เราผ่านการคัดเลือก คุณก็ได้รับการอนุมัติในการที่จะได้รับการฝึกอบรมนะครับคุณสามารถทำงานได้ อยู่ที่ไหนคุณก็ทำงานได้ครับ นะครับแล้วติดต่อมาพูดคุยกันนะ